โรคฝีคัณฑสูตรนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรคที่ฟังดูไม่คุ้นหูนะคะ แต่ขอบอกเลยค่ะว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วนะคะ เป็นโรคที่มีความรุนแรงแล้วก็สร้างความเจ็บปวดอย่างมากค่ะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่นะคะ จะอยู่ในวัยกลางคนจนถึงผู้สูงอายุนะคะ และมักจะเกิดกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงถึง สอง เท่าเลยค่ะ สาเหตุเกิดจากอะไรและจะมีวิธีการรักษายังไง เดี๋ยวไปคุยกับคุณหมอกันเลยที่โรงพยาบาลเวชธานีค่ะ ช่วง ร้อยแปด สุขภาพ สามสิบเจ็ด องศา ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับนายแพทย์ปิยะโตเต็มโชคชัยการนะคะ ศัลยแพทย์ทั่วไปโรงพยาบาลเวชธานีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าหลายคนยังไม่ค่อยคุ้นหูนะคะกับโรคฝีคัณฑสูตร
อ่า
อันนี้อยากให้คุณหมอแนะนำนะคะว่าคือโรคอะไรอธิบายนิดนึงค่ะ
ครับ ครับฝีคัณฑสูตรเนี่ยก็เป็นการติดเชื้อของต่อมที่อยู่ในทวารหนัก ลึกเข้าไปอยู่ข้างในทวารหนัก ซึ่งหลายๆคนก็จะเข้าใจผิดว่าฝีตรงบริเวณนี้มันเกิดจากการที่ติดเชื้อจากผิวหนังเข้าไป แต่จริงๆไม่ใช่ มันเกิดจากข้างในออกมา
อืม
ก็หมายถึงว่าลึกเข้าไปสักสองเซนติเมตรเนี่ยจะเป็นรูเปิดของต่อมที่อยู่รอบๆทวารหนัก จะมีประมาณ หกถึงสิบ ต่อม ต่อมพวกนี้เนี่ยเนื่องจากว่าบริเวณนี้มีเชื้อโรคอยู่เยอะเพราะมีอุจจาระผ่าน ต่อมใดต่อมหนึ่งก็อาจจะเกิดการติดเชื้อในที่สุดแล้วเชื้อโรคเนี่ย ก็จะทำให้เกิดเป็นเป็นฝีที่เป็นลูกขึ้นมา
ค่ะอย่างนี้โรคฝีคัณฑสูตรแบ่งเป็นกี่ชนิดคะ
ครับฝีคัณฑสูตรเนี่ยเราแบ่งเป็นเอาง่ายๆเป็นสอง สองกลุ่มเท่านั้นน่ะก็คือกลุ่มที่ ยุ่งยาก สลับซับซ้อนกับอีกกลุ่มหนึ่งง่ายๆไม่ยุ่งยาก ที่ยุ่งยากก็หมายถึงว่า บางทีเส้นทางของอุโมงค์เนี่ยมันวกวนวกไปวนมากว่าจะมาเปิด ในขณะที่กลุ่มที่ไม่ยุ่งยากก็จะอยู่ตื้นๆใกล้ๆกับรูเปิดของต่อมด้านใน
อืม ค่ะ โหอย่างนี้ต้องถามเลยนะคะว่าการวินิจฉัยของแพทย์เนี่ยทำได้ยังไงบ้างคะ
การวินิจฉัยของแพทย์เนี่ยก็คือว่า ถ้าเราเห็นรูเปิดของต่อม ที่อยู่บนผิวหนังข้างๆทวารหนักเนี่ยเราต้องพยายามที่จะหารูเปิดด้านในว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหาไม่เจอเนี่ยการรักษาก็จะยิ่งยุ่งยากบางทีเราก็ต้องไปหารูด้านใน
ค่ะ
อาจจะต้องส่องกล้องเข้าไปดูด้านในซิมีรูเปิดหรือเปล่า
อืม
หรือบางครั้งอาจจะต้องพึ่งเอ็กซเรย์
ค่ะ
ดูว่าเป็นชนิดที่ยุ่งยากหรือเป็นชนิดที่ไม่ยุ่งยาก
และสำหรับภาวะแทรกซ้อนที่ทำให้เกิดโรคนี้ได้นี่มีอะไรบ้างคะ
คือกรณีที่เป็นฝีที่ บริเวณทวารหนักแล้วเราไม่รีบรักษา
ค่ะ
บางคนก็จะเกิดการติดเชื้อลุกลามเข้าไป
อืม
มากขึ้นมากขึ้นก็คือไปถึงชั้น เยื่อเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อแล้วก็มันก็เซาะลามขึ้นไปได้รุนแรงก็มี
และสำหรับวิธีการรักษาโรคนี้นี่มีกี่วิธีคะ
การรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเป็นชนิดยุ่งยากหรือไม่ยุ่งยากถ้าเป็นชนิดไม่ยุ่งยากเนี่ยการผ่าตัดก็คือ เข้าไปตัดเอารูเปิด และก็ อุโมงค์ที่ว่าเนี่ยเอาออกทั้งหมดแต่ถ้าเป็นชนิดยุ่งยากเนี่ยบางครั้งมันมีการผ่าตัดหลายวิธีไปเลาะอุโมงค์ผ่านกล้ามเนื้อก็อาจจะต้องเย็บซ่อมกล้ามเนื้อก็หมายถึงว่าหลักการก็คือทำให้เชื้อโรคเข้าจากด้านในไม่สามารถต่อออกมาถึงข้างนอกได้
อืม และสำหรับโรคนี้นี่หายไปเองได้ไหมคะ
โดยทั่วไปจะไม่หายเพราะว่ามันมีทางเข้าของเชื้อโรค
ค่ะ ค่ะ
เราถึงต้องเข้าไปจัดการไม่ให้เชื้อโรคมันสามารถต่อออกมา
อืม
ถึงข้างนอกได้
ค่ะ ถามถึงวิธีการป้องกันดีกว่านะคะ ไม่ให้เกิดโรคฝีคัณฑสูตรต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ฝีคัณฑสูตรเนี่ยก็เป็นเรื่องของการติดเชื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือว่าเราต้องทำร่างกายของเราให้แข็งแรง อันที่สองก็คือว่าอย่าให้ท้องผูกอันที่สามคือถ้าท่านใดที่เป็นเบาหวานก็ต้องคุมเบาหวานให้ดี
นี่นะคะก็คืออีกโรคหนึ่งที่หลายคนไม่คุ้นเคยนะคะ โรคฝีคัณฑสูตรนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รู้จักกันไปแล้วนะคะ ว่าโรคนี้ก็มีความอันตรายยังไงบ้างนะคะ รวมถึงวิธีการรักษาแล้วก็ป้องกันจากคุณหมอ ยังไงถ้าใครเริ่มมีอาการนี้นะคะ ก็ควรรีบมาปรึกษาแพทย์นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะนายแพทย์ปิยะโตเต็มโชคชัยการนะคะศัลยแพทย์ทั่วไปโรงพยาบาลเวชธานีที่มาให้คำแนะนำกับเราในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเวชธานี Victory for Life ให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทางมาตรฐาน เจ ซี ไอ